เออเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้อัดเด้อโอ้ตายแล้วไอ้แท็กไอ้โง่เอ้ยอ่ะเอาเป็นว่า ขอกลับสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tagoling PT เช่นเคยและในวันนี้เราอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด กันอีกแล้วซึ่งเอ่อในวันนี้นะครับผมเป้าหมายของเราก็คือสร้างบ้านอีกแล้วซึ่ง ก็มีอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือที่เราบอกกันไว้ใน อี พี ที่แล้วนะครับผมก็คือการที่เราจะไปหา biome jungle นะครับผมเพื่อที่จะเอ่อแบบว่าไปหา biome bamboo jungle นะครับผมแล้วก็เพื่อที่ว่าเราจะได้เอามาทำเป็น scaffolding นะครับผมบ้านเราจะได้เสร็จสักทีเนาะแต่ว่าเมื่อกี้คือผมกำลังตกแต่งบ้านอยู่แล้วลืมอัดเจริญพรตายห่าเลย ไม่เป็นไรผมแต่ผมตกแต่งไปนิดเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นผมขอวางอันนี้ให้หมดแล้วก็พอแค่นี้พออย่างแรกนะครับผมไอเอ่อ spruce trapdoor ผมวางไว้หมดแล้วทั่วบ้านเรียบร้อยนะครับผมรอบบ้านผมวางไว้หมดเรียบร้อยแล้วก็จะมีพวกบาเรลนะครับผมที่ผมยังไม่รู้ว่าว่ามันวางหมดหรือยังอ๋อเหลือตรงนี้อีกอันไม่น่าจะมีที่ไหนให้วางบาเรลแล้วนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะมีข้างนอกตรงอืม เกือบไปแล้วไง ผมเกือบได้ต้องสร้างบ้านใหม่แล้ว มันเดินออกไปยัง ขอร้องขอร้อง please เดินออกไป please มันเดินมาหน้าประตู เพื่ออะไร โอ้โหแม่งแล้วกูจะออกบ้านยังไงเนี่ย เออ โอ้โหผมวางกำแพงวางอะไรวางโอ้โหวางไปหมดแล้วด้วยแล้วผมจะออกจากบ้านยังไง โอ้โห ดูมันอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ละไปดิครับรออะไรโอเคมากันต่อซึ่งในวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมของไปก่อนนะครับผมตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นว่ามันไม่ปกติก็แปลว่าคุณผู้ชมคิดถูกแล้วที่บอกมองว่ามันไม่ปกติเพราะว่าผมเพิ่งโดนไอ้เจ้าเขียวนั่นระเบิดไปเมื่อวันก่อนนะครับผมเมื่อวันที่สี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นเอาของเก็บๆไปเถอะไม่สนละ มาผมไปเยี่ยมฟาร์มเหล็กมาด้วยซึ่งผลผลิตก็ดีเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราเตรียมของไปกันก่อนจะต้องมีอะไรอีกนะไอ้ diamond ไม่จำเป็นหรอกมั้งแล้วก็เดี๋ยวเอาไม้ไปอีกนิดนึงแค่นี้ก็พอนะครับผมแล้วก็อาหารอีกนิดหน่อยเรามีอาหารปะนี่ไง มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้อง craft pickaxe อีกอันหนึ่ง เอามาเรียบร้อยแล้วก็เก็บไว้ตรงไหนก็เก็บเพราะตอนนี้เราไม่สนแล้วว่ากล่องไหนเป็นกล่องไหนเดี๋ยวค่อยกลับมาจัดนะครับผมบาเรลอันนี้ไปอันนี้ไป เอ่อลูกธนูเอามานี่ แล้วก็เอ่อโอเคแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตของเรานะครับผมเรา หา biome jungle ที่ไหนดี เดี๋ยวเราต้องวางแผนเส้นทางกันก่อนนะครับผมซึ่งที่ที่ผมคิดว่ามันน่าจะมี biome jungle จริงๆเลยนะ ที่ผมคิดไว้นะทำไมผมรู้สึกว่ามันจะต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้วะ ไม่รู้นะทำไมมันต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยแต่ว่านี่คืออะไร อ๋อ savanna savanna โอเค เอ่อผมอยากจะลองมาตรงนี้ดูนะครับผมไอ้ฝั่งตรงข้ามเพราะฉะนั้นตรงนี้มีหมู่บ้านแน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมไปลองมาหมู่บ้านตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็คือ set waypoint มาแล้วก็ได้เวลาเดินทางได้เวลา time lapse โอเค ผมขออนุญาตตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันเดินทางนานโคตรๆเลย ผมคิดว่าถ้าเป็น time lapse มันก็จะประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง เพราะฉะนั้นแค่นั้นก็พอแล้วแหละเนาะ มา เดี๋ยวเรามาสำรวจตรงนี้กันก่อน ก็คือตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านจริงๆนะครับผมที่ผมเห็น เอ่อ ตามที่เราเห็นกันเลย ซึ่งที่ที่ผมอยากจะมาคือแถวๆตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันก่อนว่ามันคือ เอ่อ ไบโอมอะไร ก็คือตอนนี้เราต้องการหา biome jungle อะแต่ว่าทำไมมันไม่มีเลย ขออาหารได้ไหมไม่มีโฮด้วย ช่างแม่ง มีเหล็กให้ไหม <laughs> มันมี blacksmith หรือเปล่าประเด็น มี blacksmith ก็โอเค เฮ้ยนี่ไง blacksmith เดินผ่านมาได้ไงวะ มาไหนดูซิ โอ้ยคัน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  โอ้ยมัน โอ้ยโดน โอ้ย โดนยุงกัด อ่ะ เหล็ก please thank you ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขออนุญาตนะจ๊ะ เอาเหล็กมาทำเป็นกรรไกร แล้วก็ มา ได้เวลาแล้วจ้ะ กลายเป็นอะ มันไม่ต่างจากเดิมเลยนี่หว่า มาเดี๋ยวผมจะขึ้นมาทางนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวขึ้นภูเขา แล้วก็เปิด Render Distance เยอะๆไปเลย การเปิด Render Distance มันเป็น step ของคุณเมอรัสนั่นเอง ซึ่งผมก็เรียนรู้มา แล้วก็ ผมก็ทำกับคอมเก่าเสร็จแล้วจอฟ้าเลย น่าเศร้า แต่ก็ช่างหัวมัน ตอนนี้เราสามารถทำแบบนั้นได้แล้ว ถ้าสิ ทำไมเฟรมผม drop <laughs> โอ้ช่างหัวมันเถอะ มา เดี๋ยวเราขึ้นไปบนภูเขาสูงๆนั่นก่อนไหม แล้วก็เดี๋ยวค่อย เอ่อ เปิดไอ้นี่ได้ distance สูงๆ ไป เพราะผมจะได้เห็นอะไรกว้างๆด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าเราตัดภาพไปตอนที่ผมถึงบนนั้นเลยดีกว่าเนาะ ถึงแล้วในที่สุด โอ้โหยุงก็กัดเหลือเกิน แต่ว่าในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนี่อะไรเนี่ย ถ้ำ ว้าว ถามไม่ได้ว่ามันคืออะไร หวัสดีจ้าแกะ แม่แหล่งอาหารชั้นดีตอนนี้เลยเนี่ย ข้างบนนี้ เอ่อ เดี๋ยวเราต่อดินขึ้นไปสูงๆเลยแล้วกัน เรา shovel มาปะ โอ้ช่างแม่งเฮ้ย เอ่อ ไหนดูซิมันมีที่ไหนน่าสนใจน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมจะ อ่า โอ้ยไม่นะไม่นะ ไม่ค่อยน่าสนใจแล้วเว้ย เดี๋ยวได้เวลาระเบิดคอม เพราะฉะนั้นผมจะต้องขึ้นไปในจุดที่สูงที่สุดก็คือตรงนี้นี่เอง ไอ้ตรง <laughs> ต้นไม้ต้นนี้คือสูงสุดละ มา เอาล่ะ ขั้นตอนแรกปิด shader ก่อน ปิด shader นะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไป ปึ๊บ render distance เพิ่มไป ไอ้ simulation distance อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมเปิดไปให้สุด มา ไหนดูซิ มันมีอะไรไหม ผมไม่สนมันแล้วกันเนาะ แต่ว่ามันมีบล็อกอยู่ข้างล่างก็แปลว่ามันไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ ผมวางใจได้ แต่คำถามคือ where the fuck my biome jungle bro ตรงนี้ก็เป็นโอ ตรงนี้ก็เป็น ocean กับ plain ตรงนี้ก็เป็น forest ตรงนี้ก็เป็น dark forest เอายังไง เจ้าจะเอาจังไดกับค่อย อ้ายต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 าย ผมต้องการมาหา biome jungle แต่มันไม่มีแล้วอะไรวะนั้นน่ะทำไมมีแต่บล็อกตรงๆแบบเหลี่ยมกำลังจะพูดเหลี่ยมๆตรงๆ ในเกมนี้เป็นเกมสี่เหลี่ยมไอ้หนู เออไม่น่าจะมี สุดท้ายเราก็ต้องไปในที่ที่สูงกว่านี้สินะ หรือไม่ก็ไปในที่ที่แบบไกลกว่านี้ เออเราควรไปที่ไหนดี ผมอยากลองมาตรงเนี้ย เดี๋ยวอันนี้คืออะไรวะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรานั่งเรือนะครับผม เดี๋ยวเราลงมาตรงนี้ นั่งเรือมาแถวๆนี้ แล้วก็ต่อบล็อกสูงๆเลย เดี๋ยว เอ่อ ผมต้องหา shovel อ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปที่ไอ biome dark forest นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวต่อบล็อกขึ้นไปสูงๆเลย เพราะว่าผมอยากจะหา biome jungle ให้มันเจอจริงๆนะใน อี พี นี้ ไม่งั้นใน อี พี นี้มันก็จะมีแต่การเดินทาง แล้วก็กลายเป็นว่าผมต้องตั้งชื่อ อี พี นี้ว่าเดินทาง days ซึ่งผมไม่ต้องการสิ่งนั้น จึ๊บ ไหนดูซิ เราจะเจอหรือเปล่า แค่นี้พอแล้วมั้ยเออโอเค stack ครึ่งก็ได้มา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้เวลาเดินทาง แต่ก่อนอื่นเปิด shader ตาลายไฟลุกเอ้ย lag จัดๆเลย ผมลืมปรับ render distance สิบห้า สิบห้า chunk คือพอสวยพองามนะครับผม แต่ว่าเงาได้ไปได้แค่สิบสี่ สิบห้า chunk คือ คือพอสวยพองามเอาจริงๆที่ผมปรับเยอะๆเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะครับผม เพราะว่าผมจะได้มองเห็นอะไรไกลๆด้วยด้วยเห็นไหม ผมสามารถมองเห็นอะไรไกลๆได้ด้วยนะครับผม ผมแบบว่าไม่ ผมแบบว่าไม่ต้องมาแบบ อุ๊ย ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ แล้วก็ต้องวิ่งไปหา แต่ว่าตอนนี้เริ่ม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 แหลกละ <laughs> มัน มัน render กราฟิกเยอะเกิน เดี๋ยว จืบ โอเค อุ้ยแล้วผมมาตรงนี้ทำไมเนี่ย แค่ set waypoint ไปเล่นๆ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ พลังแห่งการตัดต่อได้พาผมมาที่นี่ อุ้ย น่าสนใจ มันคือเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็นซากปรักหักพังใต้น้ำปะ ผมเรียกไม่ถูกอะ ผมเรียกซากปรักหักพังใต้น้ำ ชื่อเสียมเสียหมด มา เราก็ต้องทำสิ่งที่เราต้องควรทำ แต่ผมลืมปิด shader lag ตายชัวร์นี่เนี่ย เรียบร้อย easy เพราะฉะนั้น เอ่อ มันจะมีอะไรที่ผมต้องการบ้างไหมเนี่ย ตรงนั้นก็ biome ที่ผมเพิ่งวิ่งผ่านมา เอาจริงๆผมเดินทาง ผมจะเดินทางด้วยเรือแต่อยู่ดีผมคิดอะไรไม่รู้ก็เลยวิ่งผ่านมาซะเลย คลิปนี้นะครับผมก็อาจจะมีแค่ เอ่อ เรียกว่าอะไร อาจจะมีแค่ เอ่อ แชทที่ ที่เขียนว่า เอ่อ respawn อะไรนะ อาจจะมีแค่แชทที่เขียนว่า respawn point set แค่นี้แหละนะครับผม ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะ จืบ มันอยู่ไหน shovel ผมอยู่ไหน ผมโยนลงมา แล้วมันหายไปไหน ไม่ นี่ไง กูจะพูดว่าไม่สน มา เปิด แล้วก็ได้เวลาปรับ render distance สิบสี่ สิบสาม มา ต่อ ได้เวลา ผมจะกลายเป็นเทพแห่งการตัดต่อดีไหม ไม่เอาดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ก็แปลว่าเราต้องกลายเป็นเทพแห่งการปากัวก่อนนะครับผม เอ่อ ผมอยากไปต้นไม้ใกล้ๆอ่ะ ผมไม่อยากต่อบล็อกไกล เพราะว่าผมขี้ ผมขี้เกียจจะลงไปข้างล่างนะครับผม เพราะว่าผมอยากอยู่ข้างบนมากกว่า อยู่ข้างบนมันปลอดภัยกว่านะครับผม เพราะ biome dark forest ด้านล่างมันก็อย่าตามชื่อ biome อะ dark จริงๆนะครับผม มืดไปหมดเลยนะครับผม พวกซอมบี้ พวก monster อะไรมันก็เกิดอะเนาะ แล้วผมก็ไม่อยากแบบว่าไปยุ่งกับพวกซอมบี้หรือว่า monster ใดๆในเกมตอนนี้นะครับผม ตรงแถวๆนี้นะครับผมก็น่าจะเป็น biome plains นะครับผม ไม่แน่ใช่ biome อะไรหรอก ก็ไม่สิ ไม่ใช่แถวๆนี้ แถวๆนั้นนะครับผม ก็เป็นน่าจะเป็น biome plains ไม่น่าจะใช่ biome อะไรอื่นใด ซึ่งสิ่งที่เราต้องการหาคือ jungle กูเจอ biome plains กับไอ้ dark forest ทั้งๆที่ตอนที่ผมไม่ต้องการ biome jungle มันจะมาตลอด แล้วมันจะเป็น biome ที่รำคาญมากตอนที่เราไม่อยากเจอนะครับผม ตอนตอนที่เราอยากเจอปุ๊บ มันจะไม่เจอ ไม่ว่าจะหาด้วยวิธีใดมันก็จะไม่เจอ ไม่รู้เป็นแมวอะไร นั่นกูโดน damage อีกแล้ว กินทราย อร่อยเลย ตรงนี้ข้างหน้าจะเป็น biome เอ่อ birch forest เล็กๆนะครับผม แล้วก็จะเป็น biome plains เฮ้ย มา เดี๋ยวเราเข้า biome plains แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปวางแผนอีกรอบนะครับผม ถ้าเกิดว่าแผนนี้ผมวางไปแล้ว แล้วผมไปหาแล้วมันไม่เจออีก ผมจะกลับบ้านแล้วปิดคลิปทันที แต่หวังว่าเราจะเจอ ไม่งั้นคลิปนี้ก็จะกลายเป็นเดินทาง days แต่ผมคิดว่าไม่กลับบ้านดีกว่า อี พี หน้าเราก็ต้องเดินทางต่อ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะเอ่อเดินทางมาไกลอยู่พอสมควรนะครับผมยกเว้นแต่ว่าเราทำ Nether Link ซึ่งผมทำไม่เป็น Tagoling ทำ Nether Link ไม่เป็น yes sir มา ตรงนี้จะเป็น biome forest เล็กๆใช่ปะโอเคถึง biome plain แล้ว ซึ่งไอตอนนี้นี่แหละที่ผมคิดว่ามันน่าจะเจออะไรบางอย่าง หรือเปล่า เจอเถอะ please ขอร้อง มันมันมันต้องเจอบ้างแล้วแหละ โอเคเจอลาวาเยี่ยมไปเลย ไหนดูซิโอ้โหเราเอามาให้กูทำไม Flower Forest ตอนนี้ โอ้โหกูอุตส่าห์เอา bone meal ไปย่อยเป็นสีขาวเพื่อที่เอาไปทำบ้าน แล้วอยู่ดีๆก็เจอ Flower Forest ซะงั้น แล้วก็แปลว่า Flower Forest มันจะมีดอกป๊อปปี้ ตายและตายตายตาย เอามาให้เพื่ออะไรเนี่ย ตอนที่ไม่ต้องการเนี่ยฮะ โอเค ไอ waypoint สอง waypoint นี้ก็คือจะเป็นไอ waypoint ที่ผมต้องไปที่หมู่บ้านนะครับผมอยู่ห่างไปพันบล็อกเลย ใช่ ตรงนี้คือหมู่บ้าน แล้วก็ตรงนี้ก็คือจุดกึ่งกลางที่ผมต้องผ่านมา เพราะว่าผมจะได้ไม่โดนไอนี่นะครับผม guardian เล่นเอา ผมก็เลยแบบว่าวางเส้นทางไว้อย่างนั้น แต่สุดท้ายผมไม่ได้เดินตามเส้นทางนั้นเลย ผมอ้อมโลกเอา เราเลิกบ่น แล้วก็เออเดี๋ยวเราผมขอวางแผนสักครู่นะครับผมว่าผมจะไปทางไหนต่อ โอเค แผนของผมได้แล้ว ภายในสามวินาทีที่ผมคิดเมื่อกี้คือสามวิจริงๆ ก็คืออย่างแรกนะครับผมเราจะเดินทางข้าม Flower Sunflower Plain ตรงนี้ไปนะครับผมเดินตัดมาตรงนี้ถึงเอ่อ Meadow แล้วก็ตัดมาตรง plain ตรงนี้มาที่หมู่บ้าน ตัดมาตรงนี้ แล้วก็จนแล้วก็มาตรงนี้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมไม่คาดหวังหรอกว่ามันจะมีอะไร แต่ว่าผมอยากสำรวจเฉยๆ แต่ว่าไม่แน่นะครับผมผมอาจจะตัดมาถึงไอ้ตรง biome Old Growth Birch Forest เลย ก็คือตั้งแต่ biome Sunflower เนี่ย ลากขึ้นมาถึงตรง biome โก Old Growth Birch Forest อ่ะ Birch Forest ไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ waypoint เราอยู่ตรงนี้เหรอ ไป เดี๋ยวผมจะอ้อมไปนะครับผม ผมจะอุ๊ยตกใจนึกว่าอะไร ผมจะอ้อมโลกไปเลยนะครับผม โอเค ผมเดินผิดทางอืมเฮ้ยเดี๋ยว แต่ว่าผมเจอ <laughs> ผมเจอ Ocean Monument อีกแล้ว ฮัลโหลผมเจออีกที่แล้วเว้ยมันเยอะเกินไปแล้วนะ สี่ที่แล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจริญละ เจอเยอะมาก มันจะเป็นเหมือนโลกไลฟ์สดหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือผมมาผิดที่ โอเค ได้เวลาใช้เทพแห่งการตัดต่อ เออ โอเค ตอนนี้ก็คือแบบว่า ผมตอนแรกคือผมต้องเดินมาที่ waypoint ใช่ไหม แต่ว่าผมเจอที่ที่น่าสนใจมากก็คือที่นี้มันสูงมาก ซึ่งเวลาก็เดินผ่านไปเร็วมาก ได้เวลานอน แล้วก็ทุบเตียงเสร็จแล้วก็ใช้ปานปฐพีคำเอ่อในการคำนวณ CUDA core ของการ์ดจอและ Ray Tracing ของการ์ดจออะไรวะ มันต้อง CUDA core อย่างเดียวดิ เกมนี้ไม่มี Ray Tracing มาช่างหัวมัน จะ CUDA core อาร์ ที core อะไรก็เอามาให้หมดเถอะ น่าจะต้องใช้ Tensor Core โหคำนวณขนาดนั้น แต่ไม่เป็นไรผมให้ ซี พี ยู ช่วยคำนวณอยู่นะครับผม ผมใช้ ซี พี ยู ประมาณ เอ่อสี่ core แล้วก็ อีกหก core ในการช่วยคำนวณ ไม่ดิสี่ core กับอีกเอ่อหก thread อืม ปิด shader ดู เอฟ สาม ซี พี ยู ใช้งาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตายละ มา apply ไหนดูซิ เราเจออะไร โอ้โห ผมขึ้นมันยันเมฆเลยเนี่ย ที่นี่คือสูงมาก นั่นคือ เอ่อ biome อะไรวะ forest เหมือนเดิม อันนั้นคือเป็น mountain forest ปะ คืออะไรวะ Meadow อ๋อ มันอ่าน Meadow เหรอ Meadow Meadow ก็คือเป็น biome ก็คือภาษาบ้านๆก็คือ mountain forest นั่นแหละ mountain forest mountain flower เออ อย่างน้อยเราก็เจอ biome ไอ cherry grove นะครับผม เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้เจอเลยสักไบสักที่เดียว ส่วนหิมะเราเจอตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น swamp ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ พวกไอ อะไรวะ taiga วัน sweep forest ตรงนี้ก็ forest โอ้โหมีแต่ forest swamp swamp forest forest taiga taiga ขอหน่อยได้ไหมอ่ะ สิ่งที่เรียกว่า jungle อ่ะ ที่มีที่เป็นป่ารกรุงรังโง่ๆเลยอ่ะ มันไม่มีเลยอ่ะก็คือแบบ มันหายากกว่าเพชรเลยตอนเนี้ยโอ้แล้วมีไอ้แบบว่า Frozen Peak ด้วย อ่ะ เรา ไปที่ waypoint เหมือนเดิมดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรแล้วนะครับผม ก็คือเดี๋ยวเราจะจบคลิปด้วยบรรยากาศด้านบนนี่แหละนะครับผม ก็อาจจะเห็นแค่ หมอกกับอีเนี่ย หมอกหมอกกับอีน้ำอย่างเดียวนะครับผม เจอแล้วถึงข้างบนแล้วมา น่าจะเห็นหมอกกับน้ำอย่างเดียวนะผมว่า มาไหนดูซิขอดูวิวหน่อย เห็นหมอกกับน้ำจริงด้วย อ่ะนั่นมีเกาะอย่างน้อยก็มีเกาะแล้วก็ ไอ้ไม้เบิร์ด อ่ะ โอเค ตรงนี้คือ โอ้โหมีที่ให้โดดน้ำเล่นว้าว เราจะไม่ยุ่งกับนางแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่า เราตั้งเตียงไว้ที่นี่ แล้วก็เดี๋ยว crafting table ไว้ตรงนี้ easy แล้วก็คราวนี้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแหล่งพักพิงของเราชั่วคราว อ่า เดี๋ยวจะมีหมู่บ้านตรงนี้ด้วยสินะ มา เอ๊ะ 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 มันเจอแล้วเออ เจอ <laughs> อะไรวะเนี่ย โหดีนะที่ผมแบบ ตอนที่ผมลงมาผมเดินอ้อมโลกตรงนี้เลยผมไม่ได้ดูแผนที่เลยนะตอนผมเดินอ้อมอะ แล้วก็ค่อยแล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วค่อยเดินมาตรงนี้ โห ถ้าเกิดผมไม่เดินอ้อมที่ผมก็ไม่เจอเหมือนกันนะว่า biome jungle อยู่ไหนโอเคเอาเป็นว่าผมเจอแล้วแล้วกัน แล้วเจอในคลิปนี้จะดีใจ ดีใจจะจะร้องไห้เลยตอนนี้เอาเป็นว่า เราเจอแล้วแล้วกัน และไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงวันเว้นวันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีฮะและที่สำคัญผมลืมบอก ผมขอชี้แจงก่อน ผมจะมีผลงานเพลง ไม่ใช่ไม่ใช่ผลงานเพลงที่ผมร้องจะเป็นผลงานเพลงแบบ lo-fi อะไรอย่างนี้ที่จะลงช่องนะครับผมแต่ไม่ทราบว่าจะลงตอนไหนเหมือนกันนะเพราะว่า ไออันเนี้ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผมจะทำดีหรือไม่ทำดีแต่ว่าเกริ่นๆไว้ก่อนว่ามันอาจจะมีในอนาคต ส่วนช่องแอนิเมชันเล่าเรื่อง ไม่กลางเดือนนี้ก็เดือนหน้านะครับผมผมถึงจะได้ลงคลิปก็คือกลางเดือนพฤศจิกาไม่ก็ ต้นเดือนธันวา รอดูกันได้นะครับผมน่าจะมีคลิป vlog vlog ก็คือจะเป็นคลิป ทำกระทงแต่ผมอาจจะไม่ถ่ายมาเพราะว่า มันเสียงรบกวนมันเยอะมากเลยนะครับผมก็ผมยังไม่ได้ซื้อไมค์เอาเป็นว่าเลิกบ่นแล้วเดี๋ยวค่อยชี้แจงในไลฟ์สดแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาตัดเป็นคลิปนะครับผม มา ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย เหนื่อย เหนื่อย